ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ช่วงสุดท้ายของหลักสูตรของเราแล้วนะครับ ก็คือบทเรียนบทที่ 8 ในบทนี้ผู้เรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาด และการแปลความการตีผลการวิเคราะห์จากพฤติกรรมผู้บริโภค โดยเมื่อผู้เรียนได้เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้เรียนก็จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาด และการแปลตีความผลการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคได้ โดยใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้อง
สำหรับเครื่องมือนะคะที่จะนำมาใช้ก็คือ Google Analytics ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องมือที่สามารถวัดประสิทธิภาพของเว็บไซต์นะคะด้วยการนำข้อมูลเชิงลึกของลูกค้าค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมหน้าเว็บไซต์เนี่ยนำมาวิเคราะห์นะคะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นลักษณะของการเก็บสถิติแบบละเอียดเลยนะคะ ว่าผู้ที่เข้ามาใช้งานคือใครนะคะ แบ่งตามลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือมองในเรื่องของ demographic นะคะ มองเรื่องของประชากรศาสตร์ อายุเพศอาชีพ ภาษาสถานที่ที่อยู่อาศัย หรือว่าจะมองในเรื่องของพฤติกรรมของลูกค้านะคะ อย่างเช่น อุปกรณ์ที่ใช้เมื่อเข้ามาเยี่ยมชมหน้าเว็บไซต์ ก็สามารถที่จะวัด traffic บนหน้าเว็บไซต์ได้ด้วย
ความสามารถของ Google Analytics ยังใช้วิเคราะห์ข้อมูลที่เป็น Acquisition ก็คือดูว่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราเนี่ยเข้ามาผ่านช่องทางไหน เราก็จะได้รู้ว่าผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเราเนี่ยผ่านมาทางแพลตฟอร์มอะไร เครื่องมือตัวนี้จะสามารถวิเคราะห์และตอบโจทย์ของเราได้ อีกทั้งยังสามารถวิเคราะห์ลูกค้าได้ว่าลูกค้าเวลาเข้ามาในเว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ยลูกค้าอยู่ที่หน้าไหนมาก แสดงว่าในหน้าเว็บไซต์ของเราบางทีเรามีหลายหน้านะแล้วพอจะชำระเงินดันไปค้างไว้ที่หน้านี้แสดงว่านักการตลาดก็ต้องคิดแล้วว่าทำไมลูกค้าไม่ยอมชำระเงินสักทีหนึ่ง ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุที่ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่หน้านี้นานเกินไป บางทีเราอาจจะมองว่าการที่ลูกค้ากดสมาชิก กดสมัครสมาชิกกับเรา กดรับส่วนลดกับเรา ลูกค้าคนนี้ถือว่าสนใจที่จะกลายมาเป็นคนซื้อกับเราได้ ฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยสามารถวิเคราะห์ได้ การสมัครสมาชิกการกดไลค์การกดลงทะเบียนเหล่านี้ เครื่องมือของ Google ตัวนี้นะครับก็จะสามารถวิเคราะห์ได้เลยทีเดียว
ค่ะทีนี้เราลองมาสรุปความสามารถของ Google Analytics กันนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไว้นะคะ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็น Demographic นะคะ เรื่องของกลุ่มเป้าหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศอายุเมืองหรือว่าประเทศที่อยู่อาศัยความสนใจหรือความชอบส่วนตัวนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ ผู้ใช้เครื่องมือเนี่ยสามารถที่จะค้นหากลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในอนาคต แล้วก็เจอฐานการตลาดของแบรนด์ไม่ต้องเสียเวลางบประมาณในการทำโฆษณาแบบไม่มีจุดค่ะ
อืม ครับ อา ครับอย่างเช่นเราอาจจะมี Product สำหรับกลุ่มผู้ชายที่เน้นออกกำลังกายอายุอยู่ในช่วงนี้ช่วงนี้เครื่องมือของ Google Analytics ก็จะวิเคราะห์มาให้
ใช่ค่ะก็สามารถที่จะนำข้อมูลเชิงลึกตรงนี้ไปต่อยอดในเรื่องของการทำโฆษณาออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆได้ด้วยนะคะ
ครับ อื มครับ
ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกเป้าหมายในระบบนะคะ การตั้งค่าเนี่ยสามารถเลือกได้หลากหลายนะคะ ซึ่งรายละเอียดการตั้งค่านะคะ ก็คือให้มองในเรื่องของ destination นะคะ ข้อมูลจะถูกนำมาวัดเมื่อ
อืม
user เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์หน้าหนึ่งของเรานะคะหรือมองในเรื่องของ
อืม
duration ข้อมูลจะถูกนำมาวัดเมื่อ user เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ในระยะเวลาหนึ่ง หรือว่าดูในเรื่องข้อมูลนะคะ จะถูกนำมาวัดเมื่อ user เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ในหน้าต่างๆ ที่เรากำหนดเอาไว้ ดูในเรื่องของเพจหรือว่า screen per session นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ Event นะคะ ข้อมูลจะถูกนำมาวัดผลเมื่อ User เข้ามาเล่นวิดีโอหรือว่าคลิกลิงก์ที่เรากำหนดเอาไว้
อื ม อืมครับ บางคนอาจจะนึกว่าพอ Google จบนึกปุ๊บก็จะรู้ว่าเป็นเรา คือการเก็บข้อมูลเนี่ยจะเก็บข้อมูลในลักษณะที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ เมื่อ Google เก็บข้อมูลเหล่านี้เราก็ใช้ฟังก์ชันของ Google เพื่อให้นักการตลาดได้มาวิเคราะห์ โดยข้อมูลที่เราจะนำมาวิเคราะห์ก็มีตั้งแต่ Audience Audience ก็คือเพื่อดูว่าผู้เข้าชมเว็บไซต์เนี่ยเข้ามาด้วยเกณฑ์หรือคุณสมบัติของผู้ใช้อะไรบ้าง เช่นตามอายุตามเพศเมืองที่อยู่ สิ่งเหล่านี้ก็จะมีผลต่อการที่จะผลิตคอนเทนต์ เช่นคอนเทนต์ของเราต้องเป็นแนวตั้ง หรือควรจะเป็นแนวนอน เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ ถัดมาวิเคราะห์ acquisition ก็คือเกี่ยวกับช่องทางที่ลูกค้าเข้ามายังเว็บไซต์ของเรา อาจจะผ่านมาทาง Instagram คลิกลิงก์ที่เราไปแปะลิงก์เอาไว้ อาจจะผ่านมาทาง Facebook ที่เราไปลงโฆษณาเอาไว้ หรืออาจจะเกิดจาก keyword ที่เราไปซื้อไว้ใน Google ก็ได้ รายงานตัวถัดมาก็คือ Behavior Report พฤติกรรมการเช่าใช้งานของลูกค้า เวลาเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา อย่างยกตัวอย่างเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมครับ Lazada Facebook บางคนก็คีย์ไปตรงๆ lazada.com lazada.co.th บางคนก็bookmark เอาไว้ว่าเขาซื้อสินค้าไปแล้ว พอมาหน้านี้ปุ๊บให้ไปในหน้าตะกร้าสินค้าของเราเลย สุดท้าย Conversion Report ตรงนี้สำคัญมากก็จะเป็นการวิเคราะห์ว่าลูกค้าหรือพฤติกรรมที่ Google เก็บมาทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้วมีลูกค้ากี่รายที่จะซื้อสินค้าและชำระเงิน ฉะนั้นบางทีเวลาทำเว็บไซต์ในหน้าชำระเงินเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มตัวเลือกเข้าไป เช่น ใส่คูปองโค้ดส่วนลด เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ค้างอยู่ในหน้าจอนี้นาน ฉะนั้นเมื่อลูกค้าจบจากหน้าจอของการชำระเงินไปสู่การตอบตกลง การใส่รหัส OTP ชำระเงินเรียบร้อยปุ๊บทำได้อย่างรวดเร็วตรงนี้ครับก็จะนำไปสู่การสรุปข้อมูลว่าลูกค้าเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราแล้วกลายเป็นผู้ซื้อได้กี่เปอร์เซ็นต์ตามงบโฆษณาที่เราได้ลงทุนไป ฉะนั้นก็สรุปได้ว่าตัวเครื่องมือของ Google Analytics ตรงนี้เป็นคู่มือสำคัญสำหรับผู้ประกอบการเลยทีเดียว ที่จะนำไปใช้ในการวิเคราะห์เว็บไซต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อดูว่าแบรนด์ของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเชิงลึกได้อย่างไรบ้าง อีกทั้งเรายังสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลือกช่องทางในการโปรโมทด้วย เพราะว่าเราจะไม่ใช่เป็นการหว่านแหและเพราะเรามีข้อมูลในการวิเคราะห์ เราควรจะโปรโมทบน YouTube มากหน่อย เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีความยุ่งยากในการใช้งาน ถ้าเราทำคอนเทนต์อธิบายวิธีการใช้งาน มันอาจจะใช้แพลตฟอร์ม YouTube ในการนำเสนอดีกว่า Facebook หรือดีกว่าทาง LINE อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการใช้เครื่องมือตัวนี้ในการวิเคราะห์เพื่อทำ Remarketing ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยในอนาคต
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในบทนี้นะคะ หวังว่าผู้เรียนนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาดนะคะ แล้วก็การแปลตีความผลจากการวิเคราะห์นะคะ จากพฤติกรรมของผู้บริโภคกันนะคะ ก่อนจะจบบทนี้นะคะ ผู้เรียนสามารถเข้าไปทดสอบหลังเรียนได้จากคำถามท้ายบทนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ